และวันนี้เราอยู่กับเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์หรือว่า Bleach Eternal Soul นั่นเองครับผม ต้องบอกเลยนะครับว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมสไตล์ อาร์ พี จี Turn Based นะครับที่ได้ลิขสิทธิ์แท้จากอนิเมะชื่อดังอย่างเรื่อง Bleach เทพมรณะนั่นเองนี่นะฮะโอ้ Ultimate อ่าเป็นสาย healing นะครับ เอออุ้ยวิเป็นพายุอุ้ยเอาวะ เออ โอ้ย combo สี่ combo ห้า โอ้โหเรียบร้อยครับผม โอ้โหทุกคนครับผมเล่นมาสักพักผมเพิ่งมาเห็นว่ามันมีระบบ พี วี พี ด้วยว่ะ เฮ้ยสิบครั้งนะสาม สอง หนึ่งไป มาแล้วมาแล้วมาแล้วเกลือไหมเกลือไหมโอ้โหโอ้โห นี่ฉันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้เลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TONGKUNG ครับและวันนี้เราอยู่กับเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์หรือว่า Bleach Eternal Soul นั่นเองครับผม ต้องบอกเลยนะครับว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมสไตล์ อาร์ พี จี Turn Based นะครับที่ได้ลิขสิทธิ์แท้จากอนิเมะชื่อดังอย่างเรื่อง Bleach เทพมรณะนั่นเองต้องบอกเลยนะครับว่าเกมนี้เนี่ยกำลังจะเข้าสู่พอร์ต Play Store ไทยหรือว่า App Store ไทยเร็วๆนี้ด้วยซึ่งแน่นอนว่าภายในเดือนนี้เนี่ยทุกคนได้เล่นเกมนี้อย่างแน่นอนวันนี้นะครับผมก็จะมารับอาสารีวิวว่าเกมนี้เป็นยังไงระบบแบบไหนสนุกแค่ไหนและกาชาจะเกลือไหมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับทุกคนครับผมแอบมาเล่นบ้างแล้วดูดิผมไปถึง stage ที่สามแล้วคือมันเล่นเพลินนะครับเล่นแป๊บเดียวแล้วก็ติดแล้วมันก็เล่นไปยาวเลยมาเดี๋ยววันนี้เราเข้าไปเล่นให้ดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะฮะมาแล้วฮะ นี่ฮะ หน้าตาเกมก็จะประมาณนี้นะครับผมอ่ะก่อนอื่นเลยเรากด skill ก่อน ตัว P เป็นการ combo นะครับผมนี่ ไวมากแป๊บเดียว ตัวที่เป็น target นะฮะล็อกเป้านั่นคือตัวที่เราจะโจมตีนะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะเราเจอตัวเราเองหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อ่ะตีก่อน ค่ะ combo หนึ่งแล้วฮะ combo สอง combo สาม combo สี่แล้วก็ combo ห้า เออ อุ้ยถีบผู้หญิงได้ยังไง ไม่นะ ไม่ไหวไม่ไหวแล้วนะฮะอันนี้นะครับที่ทุกคนเห็น power นี่คือ ultimate นะครับมาเดี๋ยวเราไปดู ultimate กันเลยดีกว่า
そうか。
เออปิ้วเรียบร้อย ยังไม่ตายยังไม่ตาย กดต่อเออเรียบร้อยครับผม ว้าวสามดาวเลย นี่นะครับ รูปแบบเกมก็จะประมาณนี้นะฮะ แต่ผมคิดว่าทุกคนอ่ะยังเล่นไม่พออยากดูอีก เดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะฮะ อ่านอกจากนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของ Story Mode นะครับ ที่เราจะต้องมานั่งอ่านนั่งดูเฮ้ยเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับผม แต่สำหรับใครที่ไม่ใช่สายเนื้อเรื่องอย่างผมเนี่ย ผมอาจจะต้องขออนุญาตกด skip นะครับ เพราะว่าเราจะไปเล่นให้ดูในรอบต่อไปเลยดีกว่านะฮะ นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับทุกคน ทุกคนจะเห็นว่าข้างบนเนี่ยมันมีนี่อยู่ นี่ครับ เมื่อเวลาเราเคลียร์ stage ต่างๆได้เนี่ย เราจะได้ตัวละครใหม่ด้วย นี่ โอ้โห ที่ผมได้ไปครั้งหนึ่งแล้วนะ ดูซะก่อน เออ ยิ่งไป stage ลึกๆนะ ก็จะยิ่งได้แบบตัว rare ๆเยอะๆนะครับผม
A few moments later.
โห กดรับของด้วย อ่ะ พวกนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราต้องไปนั่งรับนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าเยอะมากๆ เกมนี้แจกอะไรแบบต่ออะไรเยอะมากจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันต่อดีกว่าเนาะ รู้สึกว่าเพื่อนๆกำลังอินนะคะ เฮ้ย มันสนุกแค่ไหน มากันแล้ว เออ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ของระบบเกมนี้ก็คือมีระบบ auto ด้วย
Yeah, boy.
นี่ผมคลิก auto เขาก็จะเล่นให้อัตโนมัตินะครับ พอเราแบบอยากไปทำอะไรชิลๆ แต่ก็อยากเล่นเกมไปด้วย ก็สบายมาก
Hey, that's pretty good.
นะครับผม มีเล่นคูณสอง คูณ ศูนย์จุดแปด ก็จะช้าลงมา คูณหนึ่งก็ปกตินะครับผม หยุดเกมไม่ได้อีกต่างหาก โอ้โห
Wow.
คือแบบ เอื้อมาก เอื้อสำหรับใครที่แบบชอบเกมสไตล์แบบนี้คือแบบดีมากๆเลยระบบเหล่านี้นะฮะ อ่ะทีนี้ผมกดคูณสองเลยแล้วกัน ไหนเล่นให้ดูหน่อยซิ นี่นะฮะ โอ้ ultimate อ่า เป็นสาย healing นะครับ เออ อุ้ยอุ้ยเป็นพายุ อุ้ย เอาวะ เออ โอ้ย combo สี่ combo ห้า โอ้โห เรียบร้อยครับผม จบแล้ว แต่ละ stage นะ บอกเลยว่าไม่ค่อยยากนะ ผมว่าหลายคนน่าจะเล่นได้ง่ายๆมากๆนะครับผม โอ้โห ทุกคนครับ ผมเล่นมาสักพัก ผมเพิ่งมาเห็นว่ามันมีระบบ พี วี พี ด้วยว่ะ เฮ้ย ไหนๆก็ไหนๆละอ่ะมี พี วี พี มาทั้งทีแล้วก็ขอไป challenge ดูหน่อยละกัน ไหนดูเซ มันจะเป็นยังไง โห เราจะชนะเขาไหมเนี่ย อ๋อ แต่ระบบ พี วี พี เขาจะ auto ให้ครับ หมายถึงว่ามันจะเล่นให้อัตโนมัติใช่ไหม เออ นี่ไง เล่นให้อัตโนมัติจริงด้วย เฮ้ย แต่เรามีห้าตัวเองนะ เราจะชนะเขาแล้วเหรอ
俺に力を貸してくれ。
เออ เรียบร้อย ชนะแล้วใช่ไหม
俺の拳がでか。
อ๋อนะ โอเคครับทุกคน หลังจากที่เราเล่นกันมาสักพักแล้วนะครับ คราวนี้อีกระบบหนึ่งที่ผมอยากลุ้นว่าเกมนี้จะเกลือหรือเปล่า ก็คือการสุ่มกาชาครับผม มา เดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มกาชากันนะครับ เฮ้ย มันมีสองแบบนะ อ่า มีสองตู้ใช่ไหม มีตู้นี้ แล้วก็อีกตู้หนึ่งนะฮะ อันนี้จะใช้เหรียญ เฮ้ย อันนี้สุ่มฟรี อ่ะ สุ่มซะหน่อย ไหนดูซิเกลือไหม ผีเสื้อ วิงวิง โอ้โห น่าจะเกลือนะคะเนี่ย อ่ะอีกตู้หนึ่งอีกตู้หนึ่ง อ่ะสุ่มฟรีไป เกลือหรือไม่เกลือ โอ้ยดูแบบเลยน่าจะเกลือนะคะทุกคน รู้สึกว่าตู้นี้จะมีตัวอะไรบ้างเนี่ย ตามหน้าตู้เลยมั้งอุ้ยนี่ไงทุกคน ว้าว เอส เอส อาร์ นะครับอุ้ยหลายตัวก็อยากได้อยู่นะมีแต่ตัวแบบเออน่าจะโหดนะเนี่ย เอาละนะสิบครั้งนะสามสองหนึ่งไป มาแล้วมาแล้วมาแล้วเกลือไหมเกลือไหมโอ้โหโอ้โห นี่ฉันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้เลย โอ้ยได้ตัวเลนนะครับผมอ่ายังดีที่ได้ตัวละคร อุ้ย เฮ้ยทุกคน เอส เอส อาร์ เอาเรื่องไม่เกลือนะเนี่ยเออได้สองตัวนะถือว่าไม่น่าเกลียดนะไม่น่าเกลียดเลยไหนลองสุ่มตู้ธรรมดาสิอยากรู้ว่ามันจะได้บ้างไหมตู้ธรรมดามีตัวอะไรบ้าง อ๋อตู้ธรรมดานี่จะเป็นแต่ตัวแรนะครับอ่ะสุ่มเล่นๆไปละกันเนาะไม่หวังอะไรมาก ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร โอ้โหโอ้โหโอ้โหชิ้นส่วน โอ้โหตัวละครไม่มาเลยเหรอเดี๋ยว <laughs> ตัวละครไม่มาเลยเหรออีกสักรอบแล้วกันอะ ไม่มีตัวละครมาเลยอะ โอ้โหมีแต่ชิ้นส่วน ทุกคนครับ เหมือนเราจะได้แต่ชิ้นส่วนจริงๆนะเนี่ย อ่ะอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายละ เฮ้ยตังค์ไม่พอเหรอไม่ไม่มีเงินแล้ว <laughs> และนี่แหละครับก็คือเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์หรือว่า Bleach Eternal Soul นะครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้เนี่ยอดใจรอกันอีกนิดนะครับเร็วๆนี้เกมจะเปิดตัวให้เล่นภายในเดือนพฤษภาคมนี้อย่างแน่นอนทั้ง App Store แล้วก็ Play Store อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับวันนี้ผมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับคลิปต่อไปว่าจะเป็นเกมอะไรนะครับไปกันแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบาย